สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับเราจะ เจอกับพายุโซนร้อนได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก เป็นภัยธรรมชาติในรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่า ในภัยธรรมชาติในรูปแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดคลื่นซัดฝั่งนะครับ แล้วก็มีความรุนแรงและอันตราย ดังนั้นนะครับ เราไปเรียนรู้ภัยธรรมชาติในรูปแบบนี้กัน ไปกันเลยครับ
คลื่นพายุซัดฝั่ง คือปรากฏการณ์คลื่นที่เกิดขึ้นพร้อมกับพายุหมุนโซนร้อนที่มีความเร็วลมสูงตั้งแต่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ในวันที่ท้องฟ้าปั่นป่วนไม่แจ่มใส สภาพอากาศเลวร้าย เมฆฝนก่อตัวฝนตกหนักลมพัดแรง พื้นที่ชายฝั่งจะมีแรงกดยกระดับน้ำทะเลให้สูงกว่าปกติ กลายเป็นโดมน้ำขนาดใหญ่ ซัดจากทะเลเข้าหาชายฝั่งอย่างรวดเร็ว จนสร้างความเสียหายต่อชีวิต อาคารบ้านเรือน และทรัพย์สินบริเวณพื้นที่ชายฝั่ง ความสูงของคลื่นพายุซัดฝั่งมีมาตราเทียบกับความเร็วของกระแสลมและช่วงจังหวะการขึ้นลงของทั้งทะเลในขณะนั้น คลื่นที่เป็นอันตรายและมีผลกระทบต่อบริเวณชายฝั่งทะเลที่คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง คือคลื่นพายุซัดฝั่งจากความแรงของกระแสลมที่มีความเร็วลม 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป การเกิดคลื่นพายุซัดฝั่ง หรือพายุที่พัดคลื่นขนาดใหญ่ขึ้นสู่ชายฝั่ง ซึ่งไม่ใช่สึนามิ แต่มีความรุนแรงเกือบเท่ากัน เพราะมีความสูงคลื่นได้ถึง 5-7 เมตร อาจพัดกวาดเอาผู้คนและบ้านเรือนจำนวนมากลงทะเลไปได้ง่ายดาย ที่เกิดขึ้นที่อ่าวเบงกอล ของบังกลาเทศ ทำให้ผู้คนตายไปแล้วหลายร้อยคน คลื่นยักษ์นี้มักเกิดขึ้นพร้อมพายุหมุน ซึ่งก่อตัวขึ้นในท้องทะเลเขตร้อน มีแนวโน้มว่าคลื่นพายุซัดฝั่งจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งขึ้นและรุนแรงขึ้น เมื่ออุณหภูมิของน้ำทะเลสูงขึ้น น้ำระเหยเป็นไอเหนือท้องทะเลมากขึ้น ทำให้เกิดความกดอากาศสูง นอกจากนี้ที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ยังมีผลพวงต่างๆ เกิดขึ้นตามมาซึ่งจะคุกคามความเป็นอยู่หลายด้านอย่างช้าๆ ได้แก่การกัดเซาะชายฝั่ง การรุกล้ำของน้ำทะเลเข้าไปในแหล่งน้ำใต้ดินและน้ำจืด การประมง การท่องเที่ยว ชาวกรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นด้วย เพราะเมืองเหล่านี้ของไทยตั้งอยู่บนพื้นที่ลุ่มต่ำ สามเหลี่ยมปากแม่น้ำ นอกจากจะมีประชากรหนาแน่นแล้ว ยังเป็นหัวใจทางเศรษฐกิจทุกรูปแบบอีกด้วย การเกิดขึ้นของปรากฏการณ์ดังกล่าว ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในทะเลอ่าวไทยเท่านั้น แต่ยังสามารถเกิดขึ้นได้ในทะเลสาบสงขลา จังหวัดสงขลา หนองหาน จังหวัดสกลนคร หรือกวานพะเยา จังหวัดพะเยา เพราะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ได้อีกด้วย ลักษณะการเกิดคลื่นพายุซัดฝั่ง ก่อนเกิดคลื่นพายุซัดฝั่งนั้น จะมีสัญญาณเตือนหลายอย่าง เช่น สามารถสังเกตได้จากลักษณะอากาศที่จะค่อยๆเลวร้ายลง เมฆฝนก่อตัว ฝนตกหนักลมพัดแรง หรือการเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา สามารถติดตามการก่อตัวของพายุ คาดการณ์เส้นทางของพายุ และการคาดการณ์การเกิดคลื่นพายุซัดฝั่ง กรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุทกศาสตร์ กองทัพเรือ สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า 5-7 วัน และกรุงเทพมหานครจะประสานงานกรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ และแจ้งเตือนประชาชนผ่านสื่อต่างๆ ทำให้ประชาชนล่วงหน้าได้หลายวัน และอพยพได้ทัน แต่ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ในช่วงหลายปีมานี้ก็เป็นอะไรที่คาดเดาหรือพยากรณ์ได้ยากเช่นกัน ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการเกิดภาวะโลกร้อนที่ทำให้สภาพอากาศในทุกมุมโลกเกิดความแปรปรวน และยิ่งทวีความรุนแรงของเหตุการณ์ขึ้น สิ่งนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิด มีข้อเท็จจริงที่ควรคำนึงถึงคือ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ลมแรง หรือลมที่มีการพัดยาวนาน มีความสัมพันธ์กับพายุ สามารถทำให้เกิดคลื่นที่มีขนาดใหญ่ และคลื่นที่ช้า เรียกว่า คลื่นพายุซัดฝั่ง ทำให้เกิดน้ำท่วมในบริเวณชายฝั่งที่เป็นที่ลุ่ม ปรากฏการณ์คลื่นพายุซัดฝั่งเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาแล้ว และเคยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง หากย้อนกลับไปเมื่อปี 2532 เกิดพายุไต้ฝุ่นเก พัดถล่มจังหวัดชุมพร มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน ต่อมาปี 2540 พายุลินดา ก็พัดซ้ำรอยเดิมในจังหวัดชุมพร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดเพชรบุรี ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตน้อยกว่า ทว่าก็สร้างความเสียหายมากครั้งหนึ่งเช่นกัน และครั้งสำคัญในปี 2505 พายุที่แหลมตะลุมพุก อันเกิดจากพายุโซนร้อนแฮเรียต ได้กลายเป็นประวัติศาสตร์อันน่าโศกเศร้า ยังมาซึ่งความเสียหายต่อชีวิตและภูมิประเทศ โดยในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตกว่าพันคน หันมาดูในฝั่งกรุงเทพกันบ้าง เมื่อปี 2504 คลื่นพายุซัดฝั่ง ก็เคยมีปรากฏการณ์เกิดพายุใหญ่ซัดเข้ามาในอ่าวไทย จนเกิดน้ำท่วมกรุงเทพ เช่นกัน และในปี 2526 ก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝนพันปี มีน้ำท่วมและขังในพื้นที่นาน ที่สำคัญการเกิดขึ้นของพายุได้สร้างความเสียหายต่อการกัดเซาะชายฝั่งของกรุงเทพ จนเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าทะเลตรม และไม่สามารถป้องกันน้ำทะเลได้ในหลายจุด สิ่งที่น่าจับตามากที่สุดคือ ปรากฏการณ์โลกร้อน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเกิดขึ้นของคลื่นพายุหมุน และน่าจะมีลักษณะเดียวกันกับการเกิดของพายุนากิสที่ประเทศพม่า ซึ่งเกิดขึ้นโดยฉับพลัน ไม่มีสัญญาณบ่งชี้เรื่องของภูมิประเทศที่แปรปรวน ก่อนที่จะเกิดสึนามิหรือนากิส ท้องฟ้ายังแจ่มใส ไม่มีการตั้งเค้าของพายุ รูปแบบการเคลื่อนตัวของคลื่นพายุซัดฝั่ง เป็นลักษณะเดียวกันกับคลื่นยักษ์สึนามิ แตกต่างกันตรงที่ลักษณะของการเกิด คือสึนามิเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ของแผ่นดินไหวใต้ทะเล ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน ส่งผลให้เกิดคลื่นขนาดยักษ์ซัดเข้าชายฝั่ง แต่คลื่นพายุซัดฝั่งจะเกิดขึ้นโดยมีตัวแปรจากพายุ
โอเคครับ เราได้ทราบถึงข้อมูลเกี่ยวกับ พายุนะครับโซนร้อนที่ทำให้เกิดคลื่นซัดฝั่งไปแล้วนะครับคลื่นซัดฝั่งนะครับเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาแล้วนะครับ แล้วเกิดความสูญเสียนะครับครั้งยิ่งใหญ่ถึง 2 ครั้งนะครับ ก็คือในปีพศ 2505 นะครับ ก็คือเป็นพายุโซนร้อนแฮเรียตนะครับทำให้แหลมตะลุมพุกนะครับ เกิดความเสียหายนะครับทั้งชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงในปี 2532 นะครับเปิดพายุนะครับโซนร้อนที่เป็นพายุเกนะครับ เกิดที่ชุมพรนะครับทำให้เสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นนะครับ เราได้ทราบข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ ก็ควรที่จะ รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับ ผู้ที่อยู่ใกล้ชายฝั่งนะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็นทักษะนะครับ หรือว่าเอาไว้นะครับในการที่เราจะรักษาทรัพย์สิน แล้วก็เอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินได้นะครับ ผมจะนำเสนอนะครับคลิปเกี่ยวกับทักษะการเอาตัวรอดงาน DIY นะครับ และมารีวิวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับ Survivor ให้ได้รับทราบกัน ใครสนใจนะครับ ก็ลองสามารถติดตามรับชมได้นะครับ มีคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถที่คอมเมนต์นะครับใต้ description ในคลิปวิดีโอได้นะครับ แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ เอาไว้คราวหน้าพบกันใหม่ นะครับ Stay alive ทุกสถานการณ์คุณคือผู้รอด See you next time.